ปิ้ง สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Everything NaNon อีกแล้วนะคะ วันนี้เราขอเปิดคลิปแบบสวยๆหน่อยเนาะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าพรีเซนต์งานออนไลน์กันนะคะ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ งานก็ยังต้องส่งอยู่ เรียนก็ยังต้องเรียนอยู่ เราต้องพรีเซนต์งานออนไลน์ส่ง การพรีเซนต์งานอ่ะ เราก็ต้องมั่นใจในงานเราใช่ไหม แล้วก็มั่นใจในหน้าตัวเองก่อน ก็คือเราก็เลยจะมาแต่งหน้าเสริมความมั่นใจ ดูทุกคนเห็นไหม วันนี้แบบจัดเต็มมาก โอเคไปดูกันเลยค่ะ โอเคเรามาเริ่มกันนะคะ ก็เริ่มจากวันนี้เราจะลงตัวนี้ จุ๊กเป็นกันแดดเนื้อเหมือนรองพื้นนะคะ ก็คือเราจะเอามากลบใต้ตานิดหน่อย เพราะว่าช่วงเนี้ยแบบ นอนน้อยมากเลยจ้า เตรียมงาน เริ่มเลยเนาะ เราบีบลงนิ้วเลยแล้วใช้นิ้วเลยไม่ใช้ฟองน้ำและขี้เกียจ ใช้แค่นิดเดียว เนื้อมันเป็นเนื้อครีมแบบสีเนื้อ แปะแปะบนบริเวณใต้ตานะคะ ก็แล้วก็ถ้าใคร มีส่วนไหนที่คล้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากจะปกปิดอะ ปกปิดรอยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าถ้าเป็นสิวนูนแบบตรงกลางหน้าผากเราเนี่ยไม่ได้เนาะก็ทำใจ <laughs> แบบทุกคนเป็นเหมือนกันไหมเวลาจะทำอะไรจะใช้อะไรเกี่ยวกับหน้าแบบโอ๊ยพรุ่งนี้มีนัดถ่ายรูปอะวันก่อนหน้าก็คือสิวจะขึ้นด้วย <laughs> แบบอหย่างวะ มีเวลาตั้งนานไม่ขึ้นมาขึ้นวันที่จะใช้หน้า โอ้โห ก็แปะๆอย่างนี้ จริงๆอันเนี้ยมันเป็นกันแดดนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันปกปิดระดับหนึ่งเหมือนกัน ก็ ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ให้ยุ่งยาก ก็ใช้อันนี้เลยตัวเดียวจบ เป็นกันแดดด้วยในตัว แล้วก็ไม่เป็นสิวอุดตัน เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกอะค่ะ จากร้าน All About You เหมือนเดิม <laughs> แต่อันเนี้ยเราได้มาเป็นของแถมเหมือนกัน ไปซื้อแล้วเขาแถมของนู่นนี่มาให้เราใช้เยอะมากเลย แต่ตัวเนี้ยชอบอยู่ ตอนแรกแบบไม่กล้าเปลี่ยนกันแดด เพราะว่า กว่าจะเจอกันแดดที่ใช่อ่ะ แบบเสียหายกับหน้าไปเยอะอยู่พอสมควร โอเค เราลงตรงหน้าผากเพิ่มด้วยดีกว่า มัน คล้ำกว่าตรงบริเวณอื่นเนาะ ก็ใช้อีกประมาณเท่าเดิม แล้วก็มาแปะๆเหมือนกัน เนื้อนี้เกลี่ยง่ายไม่ยากเหมือนพวกรองพื้นแมตต์แมตต์ อันนี้แบบมันเป็นเนื้อครีมธรรมดาเหมือนทากันแดดเลยทุกคนแบบมันง่ายมากอันนี้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าทาแล้วจะไม่แบบมันสีจะไม่เสมอกันอะ แล้วตัวนี้มันไม่ต้องเลือกเฉดเหมือนแบบมันกลืนกับผิวเราไปเลย มันช่วยปรับให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นมาอย่างนี้แค่ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงแป้งนิดนึง แป้งเราใช้ของ Banila Co ก็ อันนี้เป็นแป้งโปร่งแสง เราใช้กับแปรงแปรงน้องอุ้งตีนหมา อุ้งเท้าหมาของมานิลาโคเหมือนกัน ซื้อมาพร้อมกันเลย โดนคนขายหลอกซื้อมา แบบอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ สนใจไหม แบบตอนนั้นหน้ามืดตามัวเลยแบบ <laughs> จัดจัดมาค่ะ ก็เทแป้งออกมาแล้วก็เอามาใส่แปรงประมาณประมาณนี้ ไม่ต้องใช้เยอะเรามาโปะแค่ใต้ตานิดหน่อย ช่วงนี้แบบมีปัญหากับใต้ตา แค่โปะโปะ <laughs> นิดนึง แต่แปรงเขานุ่มดีนะ แล้วก็ปัดตรงหน้าผากนิดนึง คือแต่งหน้าพรีเซนต์งานออนไลน์อะเราก็จะเน้นให้มันกระจ่างใสขึ้นมากว่าปกตินิดนึง เพราะว่าแบบจะได้ขึ้นกล้องผัดผิวอย่างนี้ เราจะได้ดูไม่โทรมด้วยนะ คือเรื่องการลงแป้งอะถ้าใครอยากให้ล็อกพวกรองพื้นเอาไว้อยู่กับที่อะเราก็จะแค่กดๆแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันจะช่วยล็อกช่วยเซตเซตแป้งให้มันติดกับผิวเรา ก่อนจะลงอื่นๆต่อไป แต่ถ้าใครอยากให้แค่มันแบบผ่องๆขาวๆอ่ะ เราก็จะปัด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 ไปใช่ไหม เราก็จะทำกันทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเลย โอเค ประมาณนี้ไปต่อกันเลยค่ะ พอลงแป้งเสร็จแล้ว ก็เขียนคิ้วง่ายๆเหมือนเดิม เราใช้กรอบเขียนคิ้วอันเดิมเลย ดีใจนะที่มีคนแบบอยากใช้ตามเราอ่ะ มีรุ่นน้องทักมาบอกบอกว่าเออกรอบเขียนคิ้วมันดูสะดวกสบายดูใช้งานง่ายดีนะ อยากไปซื้อมาใช้ตามบ้าง ไปซื้อมาเลยนะไม่แพงด้วยทุกคน เราซื้อมากล่องหนึ่งชุดหนึ่งอ่ะ มันมีคิ้วประมาณห้าแบบให้เราเลือกอ่ะ ก็เลือกอันที่เข้ากับเราได้เลย แล้วก็เขียนเลยจ้า ตรงนี้หมดเร็ว พอจัดตรงแล้วก็เริ่มเขียนคิ้วกัน เหมือนเดิมระวังแค่ตรงบริเวณหัวคิ้วอะที่เหลือก็เติมให้มันเต็มกรอบเนาะ ตรงหัวคิ้วก็เว้นไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยเอาแปรงมาเกลี่ยๆอย่างนี้ แต่งหน้าพรีเซนต์งานออนไลน์ก็ต้องแบบผ่องแล้วก็คมสีชัดอะไรประมาณนี้นะคะ แบบมันจะได้เห็นในกล้อง ถ้าเราแต่งอ่อนๆบางๆเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเห็น แต่จริงๆก็แล้วแต่คนอะแต่ว่าสำหรับเราอะก็คือการแต่งหน้าพรีเซนต์งานอะมันเสริมความมั่นใจให้เรามากอะแบบเออเราอาจจะพรีเซนต์ยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าหน้าเราปังอะเราก็จะมั่นหน้าแล้วเราก็จะกล้าตอบคำถามมากขึ้น เพราะว่าหน้าเราปัง <laughs> เป็นแนวคิดที่ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเราคิดประมาณนี้แบบเออมันเสริมความมั่นใจเราก็จะตอบไปก่อนอะไรอย่างนี้ ยังไงถ้าพรีเซนต์งานตัวเองอะเราก็ต้องรู้เรื่องงานนั้นน่ะดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ คนอื่นในห้องประชุมหรือว่าในที่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไม่รู้ดีเท่าเราอะยังไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้ว <laughs> หลังจากที่เขียนคิ้วเสร็จแล้วเราก็มาแต่งตากันนะคะ ก็ palette เดิมเลย palette ของ Etude House ตัวเดิมโทนสีส้ม ก็คือ จะใช้ประมาณเดิมละค่ะ ก็เริ่มจากหัวตาก่อนเหมือนเดิม เอาสีแบบวาวๆกระจ่างกระจ่างเลย แบบ เอาให้วิบวับวิบวับในกล่อง พอทาหัวตาเสร็จแล้ว เราก็มาขัดเบานิดนึง ประมาณเดิม เพิ่มเติมคือเอาให้ปังนะคะ มันไม่ได้แต่งอยู่บ้านแล้วเนาะ ก็แต่งพรีเซนต์งานก็ต้องปังนิดนึง เออ ใครไม่รู้จะเน้นตรงไหนอ่ะ ก็เติมสีตรงตาให้มันชัดๆแบบกระพริบตาทีนึงแบบให้สะพรึงไปเลย โอเคค่ะ แล้วก็ลงสีธรรมดาตรงกลางตานะคะ ก็เอาสีส้มเหมือนเดิม ชึบ ลงตั้งแต่กลางตาไปถึงหางตาเลย ทาลงไป ใครเพิ่งเริ่มแต่งหน้าหรือหัดแต่งหน้า เริ่มจากการใช้อายแชโดว์ก่อนก็ได้ค่ะ มันก็ไม่ยากนะ ถ้าเราเลือก palette ที่สีมันครบ หรือว่าสีมันแบบเออใช้งานง่ายอะไรอย่างนี้ อ๋อ แล้วก็เพิ่มความวิบวับด้วย ใส่ ตัวที่มี glitter ลงไปตรงกลางตา เยอะไปหน่อยปัดทิ้งก่อน <laughs> วิบวับเชียว ไม่รู้ในกล้องเห็นปะแต่แบบ โอ้โห กากเพชรแน่นมากของเขาเนี่ย กากเพชรแน่นมากไหม <laughs> เห็นปะ ไม่รู้ว่าเห็นไหมอะทุกคน ดูดิ ขยับอะ หาแสง น่าจะเห็นนะ เราว่า เพราะมันเยอะมาก แบบ โอ้โห ปังจ้า มา ต่อไปก็กรีดอายไลเนอร์ เราก็ไม่รู้นะเพื่อนหลายๆคนที่แต่งหน้าเก่งกว่าเรา เขาบอกว่ากรีดอายยาก นู่นนี่นั่น แต่เราชอบไง ก็เลยแบบ เออ กรีดเอา แล้วเราไม่ได้สนใจด้วยว่ามันจะเท่ากันหรือไม่เท่า ก็ แล้วแต่เวรแต่กรรม ไม่เท่าก็ไม่เป็นไร เอาแค่คล้ายๆกันก็พอ อายไลเนอร์เรากรีดแค่กลางตาถึงหางตาเนาะ เราแบบไม่ค่อยชอบกรีดตรงถึงหัวตา มันแบบเยอะเกินไปนิดนึง ก็เลยกรีดแค่กลางตา แต่แบบ ต้องทำให้เนียนนะทุกคน ถ้าใครจะกรีดแบบเรา เราแบบตาฉอง ตาฉอง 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 ตาสองชั้นมันลงมาปิดพอดี ก็เลยแบบเนียนได้อยู่จ้า ด้วยความขี้เกียจด้วยแหละ การกรีดอายอะยากสุดก็คือทำสองข้างให้เท่ากันเนาะ แบบโอ้โหยากมาก วันไหนได้นี่คือแบบโอ้โหแทบจะไม่อยากลบเลย แต่แบบก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเออเดี๋ยวสิวมันขึ้นอะไรอย่างงี้ ก็ต้องทำใจลบไปจ้า แต่วันนั้นก็คือจะแบบเซลฟี่เก็บไว้ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นตลอดเวลา <laughs> แบบ ด้วยความที่นานๆได้ทีอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้นะคะ เป็นไงบ้าง แล้วก็ต่อไปก็ลงแก้มนิดนึง เราใช้ อายแชโดว์เหมือนเดิม แล้วก็ปัดปาดไปนิดนึงนะคะ ให้มันแบบเกลี่ยเป็นงานเกลี่ย อ่า ชมพูแล้ว ถ้าใครอยากได้วิบวับก็ใส่วิบวับด้วยได้ นิดนึงก็ได้เนาะ ไหนๆก็อยากปังแล้ว แล้วก็ใช้ blush on ของจริง ปัดนิดนึง ก็ปัดไปอย่างนี้ ไม่มองกระจกเลยจ้า ปกติเราปัด blush on ก็ไม่ค่อยดูกระจก แล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็คว่าสีเท่ากันหรือเปล่า เฮ้ย ได้อยู่ เราสามารถแบบ ปัดปัดผ่านผ่านเร็วๆ เหมือนเป็นการไฮไลท์นิดนึง โอเค ประมาณนี้ สวยงามค่ะ แล้วก็ ทาปากนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย เฮ้ย ไม่สุดท้ายดิ ลืมดัดขนตาได้ไงอะ ดัดขนตาก่อน โอเค ดัดขนตาเสร็จแล้ว โหสะพรึงยัง ปัดมาสคาร่าหน่อยก็ได้เนาะ ชึบ เดี๋ยวพอไม่ได้ใช้เครื่องสำอางนานๆ ก็จะแบบ เดี๋ยวมันเสียไง เอาออกมาใช้สักหน่อยไหนๆก็จะแบบพรีเซนต์งาน อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยนิดนึง มันจะได้รับกันนะคะ มาสคาร่าที่เราใช้อ่ะก็ Maybelline นะคะ ตัวดังๆที่เขาใช้กันเลยอ่ะ ก็ ลองไปหาซื้อกันได้ มันก็ดีเหมือนกันกันน้ำดี ติดแน่น ไม่แบบไม่เป็นแพนด้านะคะ แล้วก็ต่อไปก็ทาปาก ใครที่รู้ว่าเราจะต้องแต่งหน้าในเช้าวันนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย หลังจากล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำอะไรเรียบร้อยลงสกินแคร์เสร็จแล้วอ่ะ เราก็ควรจะลงเออลิปมันอ่ะ เพิ่มไปด้วยเลยเพื่อแบบลองรับไว้แบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับปาก จะได้แบบไม่แห้งไม่ลอกไม่ตกร่องอย่างนี้ แล้วก็วันนี้เราจะมาใช้ลิปอันนี้สีแดงๆเลย สีสดมาก ลิปของยี่ห้อมี M W E เบอร์หกสิบเอ็ดนะคะ นี่ เป็นลิปสติกธรรมดา แล้วก็จะทา ลงไปเลย สีมันเข้มอยู่นะ ค่อยๆทาก็ได้ค่ะ แดงสะใจมาก เดี๋ยวขอเกลี่ยให้มันเข้ากันก่อนนะ ประมาณนี้ ลิปไม่ติดฟันใช่ไหม โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็สีมันยังโดดไปอยู่ใช่ไหม เราหาสีอะไรมาลงตรงกลางอีกหน่อยดีกว่า อันนี้ใช้เป็นแบบจิ้มจุ่มของ Super Mom นะคะ เบอร์ อาร์ ศูนย์ สอง จริงๆใช้แปรงจิ้มจุ่มเกลี่ยก็ได้นะคะ มันจะได้ง่ายขึ้น โอเค สวยงาม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดทำผมนิดนึง แล้วกลับมาดู finish look กันนะคะ ปิ้ง กลับมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้าง อันนี้คือ finish look ของเรานะ ก็ใส่ชุดให้มันดูเป็นทางการนิดนึงเนาะ แบบเออ พรีเซนต์งาน แล้วก็หน้าเป็นไงบ้าง มีต่างหูนิดนึงประดับ <laughs> ไม่รู้เยอะไปเปล่านะ แต่แบบ เออ ก็อยากแต่ง อยากทำอะไรก็ทำไป เป็นช่วง work from home นะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ แล้วก็อย่าเพิ่งออกไปไหนช่วงนี้ก็ออกไปเท่าที่จำเป็น แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ วันนี้ Everything NaNon ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Today I would like to talk about my t-shirt. ทำไมต้อง t-shirt ทุกที่เลยวะ